มันหมดล่ะ
เอา
อ๋อ
มันมันขึ้นมาบ่มันเลยสิงดติ
แม่น
อืมอาจสิเป็นไปได้เนาะ
แม่นแม่น
อากาศครึ้มเนาะ พี่น้องบรรยากาศการยกย่อครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันสิเป็นยังไงมันสิถือว่าพี่น้องมาลุ้นกัน นั่นถืออยู่นั่นสองตัวครับพี่น้อง สองตัว เมื่อกี้อยู่ฟังพุ่นนี่พี่น้องฟังพุ่นล่ะ <laughs> พอดีมีเอ่อ เหียเพิ่นเอ่อ เรือเพิ่นมาส่งครับพี่น้องเพิ่นโอ้เอ้ากล้องมาพี่ถือถือข้างพุ่นล่ะเฮ้อ สิบ่ได้ข้ามไปไหมติแม่
ไปอยู่จะขามไปอยู่เด้
เออ คันข้ามไปทางบุญถือดีกว่าเด้เนาะ
แม่น
อู้ยพี่น้องทางพี่เอ้า ถือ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 อยู่เอ้าถือถือถือพี่น้องมาเบิ่ง เออ
ช่วง
นี่แหละครับ
ช่วง
ลุยน้ำลุยโคลนไม่พี่น้องได้เบิ่งแบบใกล้ชิดสนิทสนมเลยล่ะพี่น้องเบิ่งเอาครับ เออ ตัวปลาก็ ตัวใหญ่ เออแต่ว่าตอนนี้เริ่มหนาวด้วยพี่น้อง <laughs> เออลมมาแล้วบัดนี้ฝนก็สิมา หนาวแล้วครับพี่น้องเริ่มหนาวครับผม
หนาวแล้ว
เอ้ย เป็นหน้าหนาวเดี๋ยวสิพาย่างไปเรื่อยๆพี่น้องอ่าคลิปนี้สิเบิ่งบรรยากาศที่เพิ่นยกไปเรื่อยๆครับ อ่ามีจักเจ้าจักหยังนะสิย่างไปเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อ สิได้บ่นะครับ มาแล้วพี่น้องเอ้า นี่ครับถือที่แล้วครับปลา ทางเอ่อกุดแห่ครับ ห้วยกุดแห่ครับบ้านแห่ นะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้อง เป็นคลิปที่ทางทีมงานบันทึกไว้นะครับแล้วก็เอามาลงกับพี่น้องเบื้องที่หลังนะครับบ่แม่นบันทึกปัจจุบันนะพี่น้องบ่ต้องมาขอพิกัดน้ำผมครับมาก็บ่เห็นดอก มันก็น่าสิงดแล้วนะครับ นี่แหละครับ ถืออยู่
เทใส่ถังจังไดปลาก็เต็มบ่รอด
<coughs> อู้ผลทางบนเขาดีครับพี่น้อง
ปลามันเต็มมันเทลงบ่ได้ดอก
ทางบุ้ยบุ้ยเอ้า ยังว่า สิบ่ได้กลับไปพุ่นอีกบ่ <laughs> เออ
แต่เขาล่ะซื้อมาสอง
เอ้านี่ครับบาทถือบาทบ่เออบาทบ่ถือก็มีคือกันนะครับพี่น้องเอ้า ไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้เปียกคักเปียกแน่ครับพี่น้องลุยคักลุยแน่ครับสำหรับ การ เอ่อ ลุยไทยถ้ำมื้อนี้ครับอยู่ทางห้วยกุดเนี่ยครับพี่น้องเออเอา ตม นี่ก็สิเลิกจังหน่อย นี่ผู้ถือผู้บ่อยพี่น้องเด้อหาอยู่หากินบาทถือบาทบ่ครับผม นี่ สีผ้ายางเบิ่งนี่ครับ คลิปนี้งานเบิ่งว่า เป็นจังไดเอ้า สะดุ้งนี่เบิ่งส่งถือดีก็มู นี่แค่นี้
ขอไก่
สะดุ้งเขาดีอยู่นี่พี่น้องสองตัวเอาเบิ่งแยกเทียสองเทียก่อน เออไม่ยังเหรอครับปลายังนั่น น้ำแข็งบ่ <laughs> นึกว่ามันสอบปลาเออเอ้า เออเขาอีกก็นี่โอ้ เอาขนาดมันข้างอยู่ต้นผักเกษตรอันไม่ยาลาบเลยพี่น้องนี่สะดุ้งนี่ครับ สี่ตัวครับจังหวะนี้ เอ้า เขาคือเก่า เขาอยู่ขยับมาทางพี่จังหน่อยหลังจากฟังพุ่นครับพี่น้องโอ้พี่นี่มาคั่วพร้อมครับพี่ นี่แผนกคั่วไปพร้อมยกพร้อมคั่วพร้อมเอ้า เบิ่งกันครับช่วงนี้จะเป็นจังได <laughs> บรรยากาศครับอีสานบ้านเฮา มันเป็นเต็มลังหรือเปล่าพ่อนี่ ใส่เฮ้ยมีหลายป่ะหลายป่ะครับ โอ้ยตัวปลาครับพี่น้อง
หลาย แห่เฮียเขาเจ้าสุดยอด
อืม อ๋อ ปลาตัวงามเนาะ ตัวใหญ่ตัวงามตัวอ้วนตัวเนียน เอาพี่น้องเอา
แห่เฮียคนเป็นจังได๋วะ
เป็นกันพี่น้องลุ้นกัน สามสองหนึ่งอืดอืดโอ้ยทางพี่ถือดีตัวเดี๋ยวพี่น้อง เอาทางนี้ถือดีเอาโอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้ย พาตัว เขาครับเขาเนี้ยเอา เอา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  คนทางข้างมุนกับเขาครับผม เขาหลายปลาเขาหลาย โอ้ยฟังปุ่นก็ได้เอา เอาถือแค่นี้แล้วพี่น้องบรรยากาศครับ ถือไปเบิดปุ่นทางปุ่นก็ถือไปเบิดเลยพี่น้องจากที่เบิ้งนะครับ ปลาเขาดี เอาช่วง แรงๆอู้ยเหียกับเขาหลายปุ่นนะทางปุ่น เอาเหียกับเขาหลาย เอา อ่าตัว อืมช่วงแรงเขาดีพอดี ปลากำลังเขาครับพี่น้องปลากำลังเขาครับช่วงแรงครับพี่น้อง ยกย่อย่ำแรงแล้วครับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนเอาอันนี้ก็สองขาเด้อพี่น้องเด้อนี่ยกย่อสองขาครับ ยกย่อสองขา อึบอึบเอ้ยเอา ห้าหกตัวครับผม
แต่ว่ามองข้างในเนี่ยเขาตลอดตลอด
<laughs> ห้าหกตัวครับ
มาหน่อยอยู่คุณแล้วค่ะ ทำมาคือมวนเถอะละค่ะทำมาแห้งเหมือนเผือกบ่นั่นตัวตลอด
แต่มามันถือดี เอาสะดุ้งน้อยไปพุ่นเป็นยังไงด่างพุ่นเขาวะ เอาเขาหนึ่งตัว
ตัวเดียวไปกินนาแม่บ่ไปกิน
โอ้สะดุ้งเมตรสี่เส้นพี่น้องเอ้ยพระเจ้า เอาป่าใหญ่ทั้งเบิดเลย
ออกแล้วออกแล้ว
เนาะคุณกับเขากันครับทั้งครับ นี่พี่น้องยกย่อนะครับสองขาครับพี่นะสองขาหนึ่งอยู่เทิงๆพี่ครับผม ไม่ได้อยู่ทางใต้ครับ เอา ว่ามันขึ้นไปหลายรอบแล้วพ่อนี่
เอาโตเมียบังหันมัน
ที่
นั่งพัวอยู่นี่เอา
เอ อ
นี่เอาหญ้าเนี่ยหัว
เอา มากี่ก้อนแล้วพี่น้องโดดโดดเอาสอง เดี๋ยวสองครับผม
ทางนี้ได้บ่ค่ะแข่งกันเดียวสองโต
เอาคุณกับเขาครับสามสี่เหรอคุณ โอ้ยสวรรค์ป่าได้บัดเดี๋ยวนี้ถือสู้ด่างครับบัดนี้ตอนนี้ครับ เอาสุดยอดนะครับบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อการยกย่อครับบริเวณ ห้วยกุดแง่ครับ อำเภอนามนนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ฝนตกแล้วพี่น้อง <laughs> ฝนตกครับผมถ่ายต่อบ่ได้ฝนมาแล้วครับผมโอ้ยว่าสิถ่ายยาวๆเบิ่งกับบ่ได้ครับผมเอาพอกันไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อแล้วคลิปนี้ เออ คลิปนี้คือจบเพียงเท่านี้ครับผมนี่ฝนมาแล้วพี่น้องเอาเอาพอกันไหมครับผม